เคลลี่ ธนะพัฒน์ ควงพลอย พลอยไพลินแต่งงาน เจ้าสาวสวย สะกดสายตาคนทั้งงาน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อเคลลี่ ธนะพัฒน์ พระเอกดัง ควงเจ้าสาวพลอย พลอยไพลิน เข้าสู่พิธีแต่งงานแล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ หนุ่มเคลลี่ ธนะพัฒน์ พระเอกดังได้ประกาศว่ากำลังจะมีข่าวดีจัดงานแต่ง โดยแพลนไว้ว่าจะแต่งงานต้นปี ประมาณกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม หกเจ็ด จะได้มีเวลาเตรียมงาน โดยกล่าวว่าพอไปดูฤกษ์เขาบอกว่าจริงๆควรจะแต่งก่อนที่จะถึงวันเกิดผม ซึ่งวันเกิดผมคือ แปด พฤศจิกายน เราเลยได้วันที่ดีที่สุด คือวันที่ สอง ตุลาคม ก็ตกใจครับ เพราะว่าเร็วมาก และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อเคลลี่ ธนะพัฒน์ พระเอกดัง ควงเจ้าสาวพลอย พลอยไพลิน เข้าพิธีแต่งงานแล้ว หลังคบหาดูใจกว่า สอง ปี โดยทั้งคู่นั้นได้เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีไทย บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบหรูโรแมนติกและอบอุ่น ท่ามกลางสองครอบครัวและเพื่อนพี่น้องที่สนิท และนักแสดงร่วมช่อง เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย เช่นพระเอกดังอย่างนิววงศกร ที่ได้มาร่วมงาน และโพสต์อวยพรว่ายินดีด้วยครับ มีความสุขมากๆทั้งคู่เลยนะครับ